ทักษะนี้จะไม่มีอะไรแย่งงานคุณได้อีก จัดการเวลาคือทักษะ คุณคิดว่าคนที่รวยมากในความคิดของคุณอะเขามีเวลาเยอะกว่าคุณเหรอถึงแม้คุณบอกว่าเขามีเวลาเยอะกว่าเพราะเขาไม่ต้องทำงานจิปาถะแต่คุณว่างานที่เขาต้องตัดสินใจไม่เยอะกว่าเหรอบริษัทลูกน้องเป็นร้อยนึกออกปะงานจุกจิกมันเยอะมากยิ่งคนเจ้าของธุรกิจจะรู้ดีเวลามีเท่ากันถึงแม้คุณจะบอกโอ้เขาไม่ได้ทำเรื่องส่วนตัวใช่แต่เขาก็มีอะไรที่ต้องทำมากกว่านั้นอีกเยอะมากๆนี่หน่อยไม่ได้ต้องการให้คุณมีเวลาเยอะมากแต่นี่หน่อยต้องการเพิ่มนิสัยเล็กๆในตัวคุณเพราะวันหนึ่งที่คุณมีเวลาเยอะมากที่จะทำอะไรก็ได้คุณก็จะไม่ทำไอ้สิ่งสำคัญนั้นอยู่ดีอะไรที่งดได้งดข้อแนะนำของนิดหน่อยงดเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำเล่นได้แต่ต้องกำหนดเวลาไม่งั้นเราจะถูกดูดไปเลยเพราะทุกคลิปแม่งดีหมดคุณว่างแล้วคุณจะเล่นสัก1 ชั่วโมงจัดการเลยเอาให้เต็มที่ไม่อย่างนั้นนะคุณจะเสียเวลาแบบเนี้ยในทุกๆวันแบบไม่รู้ตัวหรือตอนกินข้าวกินให้จบแล้วค่อยไปเล่นก็ค่อยไปเล่นค่อยไปดูก็ค่อยไปดูค่อยไปเรียนก็ค่อยไปเรียนทำให้จบเป็นอย่างๆเพราะไม่งั้นคุณจะติดเป็นคนทำอะไรไม่จบสักอย่างฝึกนิสัยทำจบทุกๆอย่างนี่คือการจัดการเวลานิดหน่อยเนี่ยจะทำบวกบวก <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าไงเช่นสมมุติคุณต้องขับรถอยู่แล้วนิดหน่อยก็จะฟัง audio ไปด้วยหรือนิดหน่อยฟังไลฟ์อาจารย์ไปด้วยดู YouTube ไปด้วยเพราะมันไม่ต้องมองจอไงอะไรที่เราต้องใช้เวลานานเราก็ใช้เวลาที่เรารออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเสียเวลาไปอยู่แล้วอะในการทำสิ่งที่มีประโยชน์หรือตอนที่คิดมากให้รู้ตัวให้เร็วถ้าคุณคิดมากจงเรียนดู YouTube ฟังพอดแคสต์อะไรก็ได้อะเพื่อให้ยกระดับจิตใจเรากำลังทำสิ่งที่ไม่ดูดวิญญาณอะเอามันมาบวกกันอะถึงบอกทำบวกบวกคือเอามันมาบวกกันอะไรไม่ดีบวกกับสิ่งที่ดีกับ3แล้วครูมันมีสิ่งที่เราชอบทำมากแต่มันไม่ดีนะสมมติดูซีรีส์ไปบวกกับสิ่งที่ไม่ค่อยอยากทำลบกับบวกอีกแล้วอย่างเช่นนี่หน่อยไม่ค่อยชอบออกกำลังกายก็คือนี่หน่อยจะดูแค่วันละตอนแล้วดูตอนไหนตอนต้องไป cardio เท่านั้นคือใจเราไม่ได้สนใจเลยว่าเราจะไป cardio แต่จะไปดูซีรีส์แล้วนี่หน่อยบอกว่าอันเนี้ยคือทักษะแปลว่าอะไรทักษะแปลว่าฝึกได้ทักษะแปลว่าไม่ได้ทำเป็นตั้งแต่เกิดทักษะแปลว่าคุณต้องเริ่มวันนี้เพื่อนับชั่วโมงบินเวลานี้หน่อยชอบสอนเรื่องนี้มันโอ้โหครูมันยากถูกคนรวยถึงมีแค่ 3% ไงโอเคยังโอเคไหมเพราะเราไม่ต้องการเป็นคนทั่วไปคุณเราต้องการเป็นคนที่ดีกว่านั้นรวยกว่าที่มีดีที่สุดในครอบครัวแล้วช่วยครอบครัวตัวเองได้เราไม่ต้องการเหมือนคนอื่น